Alright, ladies and gentlemen, welcome to War Thunder again ZeUs here นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับT-50 นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นรถถัง light tank ใน rank 1ของทางฝั่ง Soviet นั่นเองนะครับผม สำหรับครั้งนี้ก็มีคน request มานะครับผม เขาบอกให้ผมมาเล่น T-50 นะครับผม ก็จัดให้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับ T-50 เนี้ย ก็ History ของมันเนี่ยก็ง่ายๆนะครับผม มันเริ่มตั้งแต่ปี 1941 จนถึง 1945 นะครับ นั่นคือสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถถังที่ผลิตออกมาได้น้อยนิดมาก ถ้าเทียบกับรถถังคันอื่นๆนะครับ นั่นก็คือ 69 คันนั่นเองนะครับผม แล้วก็หนึ่งใน 69 คันนั้นก็ถูกยึด แล้วก็ตอนนี้ รถถังคันนั้นก็จัดอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่ฟินแลนด์นะครับ สักที่หนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่นั่นนะตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับผม สำหรับT-50 นี้ก็ถูกใช้นะครับผมโดยทางฝั่งของ Soviet นะครับ ถูกใช้ ในสงครามเลนินกราดนะครับผมก็ขอพูดง่ายๆเลยกันว่าเป็นรถถัง light tank ที่มีความเร็วอย่างหนึ่งนะครับผมก็จงใช้ความเร็วนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ มันก็เหมาะกับพวกในเรลสิกด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีความเร็วอย่างมากก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ชื่นชอบของหลาย ๆ ท่านนะครับผม แต่เนื่องจากว่าผมเล่น T-50 แล้วมันได้คันอื่นเร็วมากเลยเพราะไอ้พวก T-34 อ่ะได้เร็วมากเลยเลยไม่ค่อยเลยผมเลยไม่ได้แบบว่าเล่นจนอัดเต็มที่เท่าไหร่นะครับ ก็เอาพอแค่เอาตัวรอดเฉยๆนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มันมีขนาดปืนใหญ่นะครับผมนั่นคือ 45 มม นะครับบรรจุกระสุนได้150 นัดเยอะชิบหายนะครับ แล้วก็มีปืนกล 2 กระบอกนะครับ 7.62 นะครับผม นี่ นี่ครับอยู่ตรงนี้ข้างๆกันเลยเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นปะ เนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยนะครับซูมมา นี่ครับสองข้าง สองกระบอกเอาง่ายๆนะครับผม แล้วก็การหมุนอยู่ที่ 7.62 ต่อวินาทีนะครับ องศาต่อวินาที การโหลดกระสุนอยู่ที่ 3.6 วินาทีนะครับ เรื่องเกราะนะครับผม ด้านหน้า 40 ด้านข้าง 40 ด้านหลัง 40 นะครับ ส่วนทางด้านป้อมบนนะครับผม ด้านหน้า 40 ด้านข้าง 40 ด้านหลัง 15 นะครับ บางมากๆ การเจาะเกราะอยู่ที่ 59 มิลลิเมตรที่ 100 เมตร 15 มิลลิเมตรที่ 500 เมตร และ 35 มิลลิเมตรที่ 1,000 เมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 13.8 ตัน กำลังเครื่องอยู่ที่ 465 SP ที่ 2,000 RPM ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 71 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ข้างในมีทั้งหมด 4 ท่านนะครับ อัด แออัดยัดเยียดอยู่ตรงบริเวณแถวป้อมปืน แล้วก็รังกระสุนเป็นแถบแนวยาวขนาดนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้สูงสุดนะครับ เอาด้านหน้าเข้านะครับผม อย่าเอาด้านข้างเลย ด้านข้างนี่ระเบิดง่ายมากนะครับสายบ้านนี่ แต่ว่าเนื่องจากเรามีความเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ความเร็วนี้ให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะ นะครับผม ไป ลุย สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีที่สามารถหาได้ทั้งใน Steam และก็ใน เว็บหลักของมันนะครับผม คุณ search คำว่า War Thunder คุณก็เจอแล้วคุณท่านนะครับ หรือว่าคุณจะใช้ลิงก์ของผมก็ได้นะครับ ลิงก์อยู่ช่องdescription นะครับผม ลิงก์โหลดฟรีนะครับผมสมัครแล้วก็โหลดฟรีได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามันมีความเร็วมาก แต่ว่า rank 1หลายคันก็มีความเร็วอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลย แถมมีปืนกล2กระบอกด้วยครับ นี่เป็นไง นี่เป็นไงล่ะ ยิงหน่อยยิงโชว์ยิงโชว์ เราส่วนแว็บเดียวนะครับ สบายๆ แต่หมุนช้าไปหน่อย ถ้าทางผมต้องอัปเกรดหน่อยละ อัปเกรดการหมุนป้อมปืนให้เร็วเร็วขึ้นกว่านี้ พูดถึงเรื่องการอัปเกรดผมอัปเกรดไออีตา 10.5 cm แบบว่า <laughs> คือแบบว่าพยายามแล้วอะแต่ก็ นึกว่ามันจะง่ายที่ไหนได้ โอ้โห ยากชิบหาย โอ้ย พวกแรงสูงสูงโอ้ พวกแรงสูงสูงผมบอกเลยครับว่ามันอัพยากมาก โอ้ยชิต BD7 กู BD7 กู โอ้กูช่วยไม่ทันนะเพื่อน ขอโทษที ออนมี ออนมี กูจะตายแล้วมี ไอ้บ้าตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น อ๋อไม่มีเหรอหายไปไหนวะ โอเคเยอะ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  โอ้ยรำคาญไอ้กำแพงนี่จังเลย ฮะ โอ้ยระเบิด อ๋อยิงเข้าปะ ยิงเข้าปะยิงเข้าปะ ตาเอ อ๋อ นำหมดวะ ไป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 โหวิ่งเร็วเหมือนกันเนี่ย คือแบบว่ามัน ออกตัวเร็วดีอะชอบ โอเคหาย อ้าวหาย มีอีกไหม มีอีกไหม อ๋อมีอีกคัน โอ้โอ อ๋อ commander ไปตาย เหลือใครวะ เออ อ้าว F1 อ้าว Radiator ตาย เรื่องลบอ่ะต้องให้ข้าพเจ้าลุย เอาไปสิ อะไรวะแป๊บเดียวได้4คันแล้วเหรอ อ๋อ T70 T70 อ้าว driver transmission ตาย อ้าวขอบคุณเพื่อนที่รับกระสุนแทนกู ขอให้มึงโชคดีนะเพื่อน อ้าวกูยิงพลาดเอง โอเคหายไปครับ โอ้โหขอบคุณมากที่รับกระสุนแทนกูอีกรอบหนึ่ง กูขอโทษเพื่อนที่ยิงแสกหน้ามึงไปแล้ว โอเค6คัน วู้ฮู้ อะไรเนี่ย มีอีกไหม มีอีกไหมครับ อ้าวยิงอะไรกันตรงนั้นนะ มีอี3นิ้วฮะอี3นิ้ว เออมึงบ้าละมึงบ้าละมึงบ้าละ โอ้โห วิ่งเร็วชิบเป่งเลย ขอยิงได้ขอยิงได้ ขอให้ฆ่าได้เร็วๆโอเค งาม ผลงานดีก็ต้องชมผลงานไม่ดีก็ต้องด่า เอาไปสิ กระสุนนี้สร้างมาเพื่อนายโดยเฉพาะไปอ้าวไม่ตายอีก แกทำให้ฉันผิดหวังมากโอเค อ้าว LVT ทำไมมึงตายยากจังวะ กระสุนกูจะหมดแล้วนะเนี่ย หา mission ตาย โอเค ชิบหายอีก3นิ้ว เอื้อ โอ้โห โอ้โห 3คันครับ เอ้ย 7คัน เดี๋ยวต้อง ใช้วิธีการ ลักลอบเข้าไป นี่ กำแพงบางจุดเนี้ยนะครับผม ถ้าเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวลด ความเร็วของเราลงนะครับ ยิ่งรับปะทะเยอะอย่างเงี้ยนะครับ ความเร็วของเราก็ยิ่งต่ำลงเรื่อยๆ โอ้โห ดูไอ้พวกนี้เร็ว โอ้โห โอ้โห นี่แข่งกันได้เลยนะเนี่ย รถถังที่เร็วมากๆเนี่ย บางคันเนี่ยมันมีสมดุลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราหักโค้งทีเดียวเนี่ย ก็คือจบเฮนะครับผม คุณได้แบบว่า คุณได้แบบว่าต้องรอคอยความช่วยเหลือจากเพื่อนทันทีเลยนะครับ แต่ว่าหลายคันก็มีความสมดุลที่ดีเช่นกัน อยู่ไหนวะ อีก2ตัว First Strike อีกตัวหนึ่งมันบุกเข้าไหนวะ <laughs> อีกตัวหนึ่งมันวิ่งเข้าไหนแล้ววะ Driver ตาย Gunner Gunner เออ อุ้ย เกือบไปแล้วไงมึงเอ้ย เมื่อกี้มันเบรก <laughs> เอียดเลย <laughs> เมื่อกี้คุณเห็นป่ะ มันกำลังวิ่งมาแล้วเบรกเอียดทันทีเลย แล้วไอ้ตัวหนึ่งมันวิ่งเข้าซอกไป อีกตัวหนึ่งก็ยังสู้ผมอยู่ สุดยอด มีตัวหนึ่งเล็งมาทางผมไป แต่ก็รอต่อไป ถ้ามันกล้าวิ่งเข้ามาผมก็พร้อมยิงอ่ะ 220สู้กัน มันน่าจะ ไปหาทางอื่นนั่นไงกูว่าละ โอเค BT7 ไฟไหม้ไปนะจ๊ะ โอเค หายไปหนึ่ง โห <laughs> มัน บอกเลยว่ามัน รถถังที่ความเร็วพวกนี้ผมชอบมาก จริงจัง เล่นหัดเดีย มันไม่เหมือนคันหลายคันที่มันอืดๆอะไรเงี้ย แต่ว่าตั้งแต่ที่ผม เล่นพวก heavy tank มาบ่อยอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันวิ่งเร็วแล้วก็รู้สึก มันเดียนะครับ หลายคนเลยชอบไอ้พวก light tank อะ แต่ว่าพอขึ้นแรงสูงๆพวกเนี้ย light tank มันแบบ light แบบว่ามันต้องเล่นเทคนิคเยอะกว่าชาวบ้านนะ โอ้อีกแล้ว โอ้โอ้อะไรยิงกูอีกแล้ว ทำไมพวกเราถึงชอบอยู่แถวตรงที่มีเพื่อนเยอะวะ ให้ตายเซ่รู้ไหมมันทิ้งยากเนี่ย แล้วก็ปาพลาดแล้วนะไง ให้ตายเซ่ โอ้โห14 วิเพื่อน14 วิ ผมว่าผมน่าจะไม่รอดแล้วล่ะ นั่นไงกูว่าละ <laughs> น่าจะไม่รอดละ อ้าวยังอยู่เว้ย เอ้ยสตุกสตุกสตุก <laughs> Rank does not matter อ้าวชิบหายแล้ว ซ่อมเลย ซ่อมสิครับรออะไรครับผม ทีนี้ไอ้บ้านไอ้สองตัวนั้นมันก็ต้องเล็งที่ผมมาละ น่าจะนะ รอต่อไป เดี๋ยวรอก่อน มันเห็นผมรู้สึกว่ามันเห็นผมมาละ โหถอยหลังอยู่ประมาณ-9นะครับ ก็ถือว่าโอเคในเรื่อง speed มากๆเลย โอเคงาม เอ๊ะวาเลนไทน์มาวะ โอ้ชิต โอเค เป็นอย่างนี้ไม่ได้ละต้องถอยละ โอ้โหแป๊บเดียวอะถอยเข้าถอยออกเร็วมากเลยชอบ เวลาคุณที่เล่น Heavy Tank มาบาบ่อยๆนะครับแล้วเวลาเจอกับรถถังที่เร็วๆไอ้พวกเนี้ยนะครับผมคุณรู้สึกว่ามันรถถังเราจะช้ายิ่งกว่าเต่าเลยแต่สำหรับคนที่เล่นไอ้พวก light tank มาตลอดอยู่แล้วนะครับแล้วมากับลองไปเล่นพวก Heavy Tank เนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะถนัดมือ โอ้ย my god <laughs> โอเคโอเคอีกสักตาหนึ่ง คือต้องบอกว่าคุณไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าต่อให้ผมได้เมาส์ตอนนี้ก็คือผมก็ยังไม่ได้ modify ของมันอยู่ดีอีกนะครับผมก็ต้องใช้เวลาในการ modify ของมันสักพักใหญ่ๆนะครับก็พอที่จะเอา modify ที่จำเป็นนะครับผม part FPE กระสุนนิดหน่อยอะไรถึงนี้นะครับผมหรืออาจจะแถมพวกการหมุนป้อมปืนนิดหน่อยอะไรถึงนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ก็คือเอาเฉพาะที่แบบว่าจำเป็นในการใช้ชีวิต <laughs> จะเอาที่จำเป็นในการเอาตัวรอด ไม่ต้องห่วงครับ อีกสักพักใหญ่ๆเลย ไม่ต้องกลัวหรอก ระหว่างนั้นเขาคงอาจจะไปนั่งปั่นรถถังคันอื่นก่อน พูดถึงเกม Hero and Generals <laughs> คือแบบว่า ผมก็คำนวณไว้อยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะได้ก่อนไอ้เมาส์ด้วยไอ้นี้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการจบเกมทุกอย่างนะครับ ผมสำหรับผมนะตอนแรกคิดว่า หมายถึงว่าที่พวกคุณอาจจะตีความหมายผิดก็ได้เกี่ยวกับว่าการเลิกเล่นเกมของผมนะครับ คือผมที่ผมพูดบอกว่าเลิกเล่นเกมเนี่ยหมายถึงว่าเลิกทุกอย่างเลยนะครับผม แต่ว่าจะเปิด หมายถึงว่ายังจะไม่ปิด channel นะครับผม แต่แค่ทิ้ง channel ไว้ให้เป็น channel ร้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าปิด channel ปิดทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะครับผม ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ก็คือแค่ทิ้งไว้เฉยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาเสนอราคานะครับผมว่าจะมาซื้อของ ID อะไรถึงนี้ไม่ต้องเลยนะครับผม Well ไม่ตัวเดินวิ่งมาแล้ววะ โอเค โอเค gunner เดี้ยง loader ไป อ้อโอ driver กูไปละ gunner ไป ไปไหนไม่ได้ กูติด machine gun ไป T28 ด้วย เจาะเกาะสูงแม่งไปเลยแล้วกัน ขวาหน่อย โอเค นี่ก็ยิงกูจังเลยเนี่ยไอ้ตายสิ โอ้โห ยังมาอีกเหรอ นี่ก็ยิงกับกูจังเลยเนี่ย <laughs> ไอ้ตายสิ ไม่เลิกไม่ลา เออจบ ถอยสิครับถอยถอยอุ้ยน้ำสวยจังเลย โอ้ชิต ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันแสดงว่ามันมีศัตรูอยู่ในขอบเขต A แน่เลยวะ ในวงกลมนี้ต้องไปเคลียร์ออกไปก่อนแล้วไอ้นั่นก็ยิงกูจัง เอ้ยซ่อนแป๊บ จบ เออกูได้ใช้ชีวิตของกูแบบในการซ่อมอย่างสบายๆรู้สึกน้ำมันสวยขึ้นนะเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ครับโอ้โห ถ้าปรับไฮอาจจะอลังการกว่านี้ก็ได้นะเนี่ย บอกไว้ก่อนนะเพื่อนกูจะไม่ช่วยมึงในการล่านะเพราะกูซ่อมอยู่ นี่ครูเซเดอร์นะครับผม ทางฝั่งอังกฤษ เอ้ยอยู่ไหนวะ โอเคเห็นละ เจอแล้ว ไปสิครับ โอ้โหเฉียดตายมากเลย มันมี BT7 อยู่นั้นนะโอ้ shit อ๋อกันเนอร์ตายเฉย ไอ้พวกนี้ก็เล็งกูจังเลยเนี่ย โอ้ชิต เออไป เฮ้ยระเบิดเหรอ วิ่งตรงนี้แหละกูไม่ไปไหนหรอกกูวิ่งตรงนี้แหละ โอ้ย โอเค gunner ไป โอเคแล้วกูออกจากวงกลมแล้ว โอ้ย ต้องเข้าระยะหน่อยอะ ต้องวิ่งหน่อยต้องวิ่งหน่อย วิ่งวิ่งวิ่งโลกวิ่งวิ่ง วิ่งซะวิ่งซะแฮมทาโร่เอือ เวนเอ้ยกูดันนั้นกระดันหมุนช้าอีกอ๋อ โอ้งาม อย่าให้กูยิงได้นะ อ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะ ต้องเคลื่อนก่อนต้องเคลื่อนก่อนต้องเคลื่อนก่อน โอ้โห ทำไมกูต้องเสี่ยงตายอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย อ๋ออาร์ตี้ก็ยงมาเออเอาเต็มที่เลยเพื่อน เนี่ยมันอาร์ตี้ลงตรงผมตรงจุดเดียวเลยเนี่ย 2-3 รอบแล้ว เป็นอะไรกับผมเนี่ย ก็ขอบอกเรื่องนึงนะครับว่าช่วงนี้รู้สึกว่าคนไทยเล่นเกมนี้เยอะขึ้นนิดนึงนะครับผมเห็นคนไทยหนาตาขึ้นนะครับชื่อไทยจ๋าๆก็มาอุยชิบหายละ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็รู้สึกดีดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมกลัวว่าถ้าในอนาคตอ่ะถ้าเยอะเกินไปอ่ะผมกลัวหนึ่งคือเละอ่ะ นี่อะไรวะ อ๋อ เขา กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น ไม่เห็นอ่ะมันมาทางไหนวะทางนี้เหรอ เราก็เพื่อว่าเพื่อมันยิงอะไรวะมองจากทางด้านซ้ายเออก็ไม่เห็นจะมีอะไรหรือเปล่าทางด้านขวาจะจ้าเอ๋เลยจ้า มองไม่เห็นนะ ขอโทษขอโทษ เอา assist เป็น8แล้วเหรอวะ โอ้ย บอกไว้ก่อนนะครับว่าวันใดที่ผมซื้อคอมมาใหม่เนี่ยนะครับผม บอกไว้เลยครับว่าผมจะซื้ออะไรบ้างวะ Arma 3 BF1 Overwatch อะไรถึงนี้นะครับผม ตอนนี้ไม่ไหว เล่นเกมพวกนั้นนะไม่ไหวเลย ซื้อมาก่อนเนี่ยก็กลัวจะเปลืองแบบว่าซื้อมาเกอร์เกินไปอะไรอย่างเงี้ย โอ้ชิต engine เดี้ยง yes เรียบร้อย assist 9แล้วเหรอวะ อ่ะ มีสักคันมะ จะให้ครบ10 yes โอ้โห พอดีเป๊ะเลย yes yes Assist พอดี <laughs> 11หน่อย ขอ11 11คัน 11คัน assist 11คัน โอ้โห อ้าวระเบิด เกลียดมากเลย ก็คือแบบว่าอย่างน้อยสุดอะได้ assist เยอะก็ดีนะครับผม ทั้ง RP point ทั้ง Silver point อย่างเงี้ยก็สูงเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่ามันก็ให้น้อยอยู่ดีแหละนะครับผม มันก็ถือว่าให้น้อย แต่ว่าถ้าได้ assist เยอะอย่างเงี้ยก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับผม บางทีเยอะได้เยอะกว่าค่าอีกนะครับ ก็ assist ได้ก็ assist ช่วยเพื่อนไปอะไรอย่างงี้ฆ่าไม่ได้ก็ให้เพื่อนช่วยฆ่านะครับ โอเคนะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่สนับสนุน Channel อันนี้ Channel โง่ๆอันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับณตอนนี้นะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เจอกันคราวหน้าผมพบกับผมนายซุดเหมือนเดิมนะครับผมแน่นอนว่าตอนนี้ยังไม่ถึงคราวของเมาส์นะครับผมณตอนหน้าก็คงอีกสักพักใหญ่ๆนะครับผมถึงจะได้เห็นมันแบบเต็มที่นะครับผม โอเค งั้นก็บาย โอเค ปล่อยทิ้งไป โอ้ T-50 เหมือนกันหวัดดีพี่น้อง โอ้โห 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 พี่น้องกู เอาพี่น้อง พี่น้อง เอาไงพี่น้อง นี่คือการเต้นระบำของ T-50 โอ้ย เอ้ย แล้วผู้ชนะคือหนึ่งเดียวนั่นคือข้าพเจ้า บอกว่าคุณดับไฟได้นะ ไปแล้วเด้อ เออไม่ทันแล้ว โอ้โอชิบหาย ชิบหาย อาร์ตี้ มึงช่วยเล็งดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย โอ้โห เล็งตรงกลาง เล็งตรงกูทำไมเล็งตรงอื่นวะ เออ